มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดีเจแมนและใบเตยหลั่งน้ำตาไม่รู้สิ่งที่ทำจาก Forex3D มันผิด ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับประเด็นคดีแชร์ลูกโซ่ Forex3D ที่ตอนนี้มีชื่อของใบเตยอาสยามกับดีเจแมนพัฒนพลเข้ามาเอี่ยวด้วยค่ะ แล้วชาวเน็ตยังได้มีการพูดถึงใบเตยที่ช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5 ล้าน ล่าสุดใบเตยสุธีวรรณกล่าวยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้และทราบว่าการกระทำของนายอภิรักษ์จะเป็นเรื่องผิดกฎหมายจนพวกตนถูกมองว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทในเครือของ Forex3D ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีชื่อในบริษัท รวมทั้งพวกตนก็ไม่มีพฤติการเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ต้องหาล็อตแรกเพราะว่าตนเองไม่มีลูกข่ายหรือผู้เสียหายแต่หากมีก็ให้นำพยานหลักฐานที่แสดงว่าได้รับการชักชวนจากพวกตนเพราะว่ายืนยันว่าไม่เคยชักชวนผู้ใด ดีเจแมนและใบเตยหลั่งน้ำตาไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำจาก Forex3D มันผิดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ